มีหนึ่งคอมเมนต์ในคลิปนี้ว่าเงินต้องถึงเท่านั้นแล ถึงจะได้เห็นแบบธรรมชาติสวยๆแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็ จริงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ อย่างตู้นี้ ตู้ หกสิบ พี ไฟ ชิฮิลอส ดับเบิลยู อาร์ จี บี ครับผมใช้รุ่นโปรนะครับ แล้วก็ Outflow Inflow ที่เป็นแก้ว สายยาง มีที่วัดอุณหภูมิ มีที่วัดคาร์บอน นั่นสำหรับตู้ใหญ่นะครับ ตู้เล็ก ก็มีไฟอันนี้ ชิฮิลอส สลิม สามสิบ เซน แล้วก็มี ที่วัดอุณหภูมิ มี หัวคาร์บอน ต่อท่อมา ก็จะเป็นกรอง กรอง อี แฮม คาร์บอนถัง มีหัว ปล่อยคาร์บอนที่เป็น solenoid แล้วก็มีระบบไฟ มีเครื่องสำรองไฟ มีอุปกรณ์ต่างๆ มีแบคทีเรีย ด้านในมีวัสดุกรอง อันนี้ถึงจะเป็นกรองเล็กแต่ข้างในก็มีวัสดุกรองนะครับ แล้วก็จะมีพวกนี้อีก ปุ๋ยต่างๆ มีหลายยี่ห้อให้เราเลือกใช้ ตามแต่ความสามารถของเรา ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นแบบไฮเทคนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่ามันใช้งบประมาณ เยอะทีเดียว ทีนี้ผมจะให้ดูอีกแบบหนึ่งบ้างครับ อีกสไตล์หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้เป็นอ่างที่ผมเพิ่งจะเซตไปนะครับ ประมาณสักเดือนหนึ่ง ตอนนี้มีต้นไม้และ เริ่มจะโต อันนี้เป็นอเมซอนด่าง ก็ซื้อมาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แถวบ้าน อันนี้เป็นบอนก็ประมาณร้อยกว่าบาทเหมือนกัน แล้วก็มี ไม้น้ำ โลทาร่า อันนี้ก้านธูปนะครับ แล้วก็มีมอสที่โดนตะไคร่ปกคลุม ส่วนรองปูนก็ น่าจะประมาณ สองร้อยห้าสิบ แล้วผมก็ทากันซึม แล้วก็ใส่น้ำ นี่ต้องรอระบบเซตตัวก่อนนะครับ แต่ว่าตำแหน่งนี้เนี่ย มันโดนแสงแดด ค่อนข้างเยอะ มีหลังคาใสกันอยู่ แสงลงมาเต็มๆเลย ตะไคร่จะขึ้นเยอะหน่อย เดี๋ยวผมจะต้องรอต้นไม้โต สักพัก แล้วตะไคร่ก็จะหายไปครับ ใช้แค่แบคทีเรียน้ำเท่านั้น มี วัสดุ กรองด้วยให้แบคทีเรียอยู่ แล้วก็ดินเหนียว ทีนี้มาดูอันที่มันเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่างอันนี้อยู่มาหลายปีแล้ว แต่ผมเพิ่งมาใส่ กรองแล้วก็ระบบแบคทีเรียเข้าไปประมาณหกเดือน บอลลูนเลี้ยงง่ายมาก หางนกยูง ก็เลี้ยงง่าย อันนั้นก็จะเป็นอเมซอน อันนี้อเมซอนจิ๋วลงมา มีรอยโดนแทะหน่อย เพราะว่าอ่างนี้ไม่ค่อยโดนแสงเท่าไหร่ครับ หลักการเดียวกัน กับการทำตู้เลยครับ อ่างนี้พิเศษหน่อยนะครับ ผมเอาไว้เลี้ยงพวกเตตรา แล้วก็เอาไว้เป็นอ่างพักฟื้น แล้วก็เป็น อ่างที่แยกกักโรคด้วย ก็มี ไดมอนด์นีออน มีพิสเทล่าประมาณสิบตัว แล้วก็มีซิลขวานเล็ก กรอง อันนี้นีโอมีเดีย แล้วก็มีอีฮาเม็กอยู่ด้วยที่ผมไม่ใช้แล้ว แต่ยังทำงานได้ดี มีลิกเซียด้วย ลิกเซียก็งอกได้ดี อ่างนี้จะสมดุลที่สุด สำหรับ โซนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตำแหน่งของมัน อันนี้ อยู่ใต้หลังคาพอดี ทึบ อันนี้อยู่ใต้สแลน ได้รับแสงประมาณครึ่งวัน อ่างนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่สุดแล้ว เพราะว่าตำแหน่งในการวางอ่างด้วยครับ มี ตำลึงน้ำญี่ปุ่นโตได้ดีมาก มีโลทาร่าก้านธูป สูงขึ้นมา พอพ้นน้ำแล้วมันจะออกดอกด้วยนะครับ มีอันนี้อเมซอนด่าง แล้วก็ มี เพิร์ลกลาสด้วยครับ มันติคาโล โตช้ามาก แต่ดูสมบูรณ์ดี สิ่งสำคัญสุดเลยนะครับก็คือ เราจะต้องมี ตัวที่ให้แบคทีเรียอยู่ มีรูพรุนแบบนี้ อ่างนี้เนี่ยผมเลี้ยงกุ้งแคะได้ด้วยนะครับ แต่ว่าย้ายไปในตู้แล้ว แล้วก็มีกรอง ให้แบคทีเรียอยู่ เปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละครั้ง สักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอ และหางนกยูงเนี่ยนะครับ ช่วยกินตะไคร่ได้ดีมาก ผมอยากจะให้ลองมอง ใหม่นะครับ การที่เราจะเลี้ยงไม้น้ำ หรือสร้างตู้ไม้น้ำ หรือสร้างระบบชีวภาพขนาดเล็ก ที่เราจะมีความสุขกับมันได้เนี่ย อ่างพวกนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เราหาที่ในบ้านเราตั้งไว้ ที่สำคัญมันเย็นมากนะครับ การใช้อ่างแบบนี้เนี่ย หรือว่าโอ่ง ลดอุณหภูมิได้เยอะมาก ตอนกลางวันเนี่ยโคตรร้อนเลย แต่ว่าอ่างน้ำเนี่ยเย็นครับ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย แล้วต้นไม้ก็โตได้ดี เราอาจจะเลือกต้นไม้ที่ปลูกง่ายหน่อย อ่างนี้ก็จะเป็นต้นไม้ตระกูลพวกป่าชายเลนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาดแดง แสมปรงอะไรพวกนั้น ก็ปลูกได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร แต่มันสร้างระบบนิเวศที่ดีมาก ผมใช้ต้นนี้หนึ่งต้น อยู่ในอ่าง ขนาดประมาณเท่านี้ แล้วก็ใช้เป็นดินเหนียวเลยล้วนๆครับ มีใส่ดินปลูกไม้น้ำเข้าไปด้วยนิดหน่อย ผมอยากให้มันมีแร่ธาตุเข้าไปตรงนี้ โปะไว้บริเวณนี้เท่านั้น น้ำเนี่ยใสมากนะครับ แล้วปลาก็ดูมีความสุขมาก และถ้าเอาปลาป่วยมาใส่อันนี้เนี่ย มันก็จะหายเร็วเหมือนกัน ผมใช้เป็นอ่างที่เอาไว้รักษาปลา แล้วก็มีหางนกยูงไว้เป็นเพื่อนมัน และส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆเลยคืออาหาร ผมใช้เป็นตัวที่ดีๆเลยแหละ เตตรามินตัวนี้ แล้วก็อันนี้ เพื่อลดของเสียในน้ำครับ ทำให้คุณภาพน้ำดีไว้ ต้นไม้ก็จะงอกงามได้ อาหารก็ให้ลงทุนนิดนึงครับ